นะทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ Home Pro ครับมาเป็นพ่อบ้าน1วัน วันนี้มาซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวแวะไปikea ด้วยบ้านเราใกล้ ikea WD40 โซแนกอะไรนี่อยู่ไหน ระดับนี้เราไม่ใช้โซแนกเว้ยเราใช้ WD40 เมียเข้าใจไหม WD40 คืออะไร
โซแนกสเปรย์สำหรับหล่อลื่น
จำได้เมื่อก่อนนี้120เองนะอันนี้มาได้ไง139บาทคือผมก็มั่นใจใน WD40 มากกว่าใครเล่นธรรมยาเมื่อก่อนนะ อันนี้ต้องมาเข้มข้นอันนี้เจ้มจนแล้วก็
ไหนชิมดิ
โอ
หรอเราจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมเราจะไม่เสียดสีกัน
้ เอากระป๋องเล็กก็พอ แต่อยากได้เนี้ย ชอบ
มันแพงตรงหัวนั่นแหละ
ประเด็นคือกลวยนี้หายไอเนี้ยหายประจำเนี่ยกาวอย่างงี้ใช่ป่ะหลอดเดียวใช้ได้แต่ถ้าเป็น epoxy อย่างเงี้ย คือมันต้องเป็น2ตัวผสมกัน พอผสมแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับกาวตะปูมันแข็งมาก
ก็เนี่ยดูดิว่าใช้กับวัสดุรถได้เลยอ่ะ แปลว่ามันต้องเหนียวเหนียวมากเลยแต่ว่าแก้วที่มันร้าวเนี่ยมันก็จะ
มันแข็งมากมันแข็งมาก ไม่นานก็คงจะแตก
ก็คงจะแตก
เราซื้อฮาเฟเล่หรือ American Standard ว่ะข่าวนี้สวยดีหูยท่าทางจะแรงด้วยพิมพ์อาบน้ำไหม
เลือกอ่ะ
โอ้มันเห็นอันนี้
แหมแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
<laughs> มันเก๋ เพราะมันแพงอันนี้ไงน่าใสเชียวตอนนี้อยากได้ไฟแบบนี้ที่บ้านมากเลย <laughs> เล่นนั้นเราเนี่ย อันนี้น่าจะเพราะสุด ผมอยากเทียบกันระหว่างแรมตันกับ ฟิลิป
ได้ค่ะ
แรมตันนี่ซื้อ1แถม1นะจ๊ะ อะไรของเธอวะ เราอย่ามองดิ
โอ้
คนขายเชียร์นี่
ไม่หนูเชียร์ฟิลิป
เอาสิฟิลิป
แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าสบายใจแบบไหนก็ได้ไง
ครับผม
เอาที่สบายใจว่างั้น
ผมก็ใช้ฟิลิปแหละ แต่ว่าราคาฟิลิปแบบ
To the moon
แต่ฟิ ลิปเขาให้ค่าแสงที่ถูกต้องนะคะ
ครับขอบคุณครับแหมเรียบร้อยผัวซื้อเมียจ่าย ปกติมาก็กิน เนี่ยไม่ได้กินร้านนี้หรอก
ปกติก็ไม่ได้กินเพราะว่าคิวจะเยอะแต่วันนี้คิวไม่เยอะก็เลยเดินผ่านมาก็เลยกินร้าน
ใช่ แต่ว่า กูก็ต้องรออยู่ดี มาไม่กะก็นู่นน่ะ
มีมากิน
food court หม้อไฟ
หม้อไฟ อร่อย
ฉลอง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 ฮาจิบัง
ฉลองอะไร
ฉันรู้ว่าเดี๋ยวเมียต้องแย่งบะหมี่เย็นแน่ๆเราก็เลยสั่งมา2ก้อนเว้ย ปกติเมียก็สั่งบะหมี่เย็นแล้วก็เพิ่มเส้นอยู่แล้วใช่ป่ะไม่น่าเชื่อนะ
แต่หลังๆไม่ค่อยสั่งเพิ่มละ
หรอไม่น่าเชื่อเมียเพิ่มเส้นด้วยความสงสัยว่าอันนี้เพิ่มเส้นแล้วใช่ไหมบอกเอ๊ะก็ยังดูน้อยอยู่ดีขนาดกูเพิ่มเส้นไปแล้วนะเนี่ย
แล้วมัน นิดนึง ริมริมนะ แล้วก็หก
มาikea แล้วโคตรฟินเลย ก่อนหน้านี้
ไอซ์ลาเต้อร่อยมาก
ถ้าใครมาช่วงโควิดไม่มี live band ด้วยมีดนตรีสดให้เล่นทุกวันศุกร์เอ้ยเล่นให้ฟังทุกวันศุกร์ แต่ตอนนี้ถ้าใครเป็นสมาชิกก็จะใครเป็นสมาชิกก็น่าจะรู้ว่าตัวikea มีโปรโมชั่นเยอะมากในศูนย์อาหารของเขานะครับ ไม่ทิมหน้าเลยเหรอ ปกติ 29 บาทก็ถูกแล้วนะ นี่ 19 บาทถ้าเป็นสมาชิก
อันนี้ก็เพิ่งรู้อันนี้ก็เพิ่งรู้
แล้วอร่อยด้วยนะเว้ย อ๋อเหรอ ผมไม่ค่อยมา
คือ 29 บาทก็พุ่งตัวมาแล้วอุ้ย29
คือ
บาทอยากลอง
อร่อยด้วย
อร่อยหวานไหม
แล้วแต่ว่า ไม่หวาน แต่ว่า
อ้าวเมื่อกี้บอกจะสั่งชานมไข่มุกไม่ใช่เหรอ
ลาเต้ดีกว่า ลาเต้19 บาทที่ไม่ค่อยขึ้นมาที่เนี่ยเพราะว่า ผมเฉยๆกับอาหารที่ikea แต่ขนมเนี่ยอันนี้อร่อยมากนะ
อืม
อัลมอนด์ช็อกอะไรเนี่ยอร่อยมากหมดเนี่ย100 เดียว 107 บาทไม่น่าเชื่อจริงๆสวยนะ
อันเนี้ยเหรอ
หมายถึงเธอเอ
ว้าย้
ย โอ้ขายาวชิบหายเลย อะไรนะ มานี่
ขอฝากช่องในคลิปเธอหน่อยดิ
อ้าวอย่างนี้เลยอ่ะ
ฝากรายการในรายการ
เมียมี playlist ใหม่แล้วนะครับชื่อว่า อะไรนะ Home CEO นะครับฝากไปตามเขาหน่อยแล้วกันนะ
ตอนนี้ก็พก
อันนั้นเขาเดี่ยว
คนละกล้องไปเลยจ้ะ
คือเราพยายามหาชั้นวางของในห้องน้ำแต่มันหาไม่มีว่ะเดินมาตั้งนานไปเปิด Shopee นาทีเดียวกูได้เลยห้องครัวเราค่อนข้างที่จะมืดใช่ไหมแล้วนี่จะถ่ายวิดีโอเดี๋ยวซื้อไฟจากikea นี่แหละ
อย่าเรียกว่าห้องครัวดีกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นห้องครัวมันเป็นห้องแบบว่าเก็บของเป็นห้องตู้เย็นแต่ว่ามันมีที่ล้างจานแค่นั้นก่อนหน้านี้ก็คือมันไม่มีอะไรเลย
มันคือครัว ใช้ทำอาหารด้วย เอานี้
เนี้ยเก๋อันนี้
เอานี้
อันเล็ก
อันนี้
อันเล็ก
อันนี้มันดีกว่า
เอาอันเล็กใครหั่น
พี่ข้า ปิดเข้ามาอย่างนี้ ว้าว Amazing อะ เฮ้ย
คิดเก่งเนาะ
ใครเป็นบ้างครับ เดินikea แล้วมาถึงแผนกไฟเนี่ยเมื่อยทุกทีเมื่อยชิบหายเลยเดี๋ยวสักพักก็ควักข้าวออกมากินฮะ
เปิดกระเป๋าก่อน
แล้วเสร็จพักก็ฟุบที่โต๊ะหลับอย่างงี้ใช่ป่ะ
นอนเดี๋ยวไปนอนโซฟาด้านใน
เอาเธอเอาช็อกโกแลตมาไหมอ่ะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
ตู้ตัวนี้ก็คือเป็นตู้ที่เราซื้อจากikea มานะครับมันก็จะมีเงาเนี่ยมันจะมีเงาเนี่ยแบบโคตรไม่ชอบเลยผมก็เลย ไฟจากikea เป็น LED ยาวๆแบบนี้ครับ80 เซนจริงๆเขามีหลายขนาดนะ40 60 80อะไรเงี้ยข้อจำกัดคือว่า ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีปลั๊กไฟลากสายไฟไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวปลั๊กไฟตรงนี้ไม่มี มันมีข้างนู้นซึ่ง เวลาจะลากไปเนี่ยมันก็เอ๊ยยังไงดีวะก็เลยอ่ะซื้อแบบใส่ถ่านมาแล้วกันใส่ถ่านก็คิดว่าจะใช้ option ของถ่านชาร์จเวลาติดใต้ตู้เงี้ยเฮ้ยมันโอเค ผมคิดไปคิดมาคือเวลาใช้ถ่านชาร์จมันก็ค่อนข้างเปลืองเนาะต้องมานั่งคอยชาร์จก็เลยสิริรวมแล้วอันนี้ซื้อมา100 กว่าบาทเราลองใช้ LED ดีกว่า มันจะได้ใช้ยาวๆไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องถ่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเจาะ จะเจาะอีกแล้วเดี๋ยวจะเจาะครัวตรงนี้จึ๊กปื๊ดเข้าไปแล้วก็ร้อยข้างล่างฟืด แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ดีกว่าที่จะให้สายไฟมันยาวเกะกะข้างบนนะครับก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะโอเคที่สุดเฮ้ยมันดีเว้ยอู่ lightsaber วู้ บูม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 เพิ่งรู้นะว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้วยอันนี้790คืออันนี้เหมาะกับตู้เสื้อผ้าถ้าเราเปิดไป auto เนี่ย ดับแล้วเราเปิดประตูตู้เสื้อผ้ามันก็ติดเว้ย เมื่อกี้ไปซื้อดอกสว่านมาคือมันใหญ่ไม่พอเว้ยหัวปลั๊กมัน คือ กูว่ากูก็มีใหญ่แล้วนะแต่หัวปลั๊กแม่งใหญ่กว่ามา <laughs> พ่อบ้านแม่งต้องมีทุกอย่างเว้ย พิมพ์ปิดประตูด้วยฝุ่นออก
มันหนา
มันหนา เมื่อยมือชิบหายเลย
เปิดไฟดิ
เป็น auto เปิดไปปุ๊บว้า
ว้า
สวยงามเฮ้ยมันสวยจริงส่วนตัวแล้วนะใครมีพวกเครื่องดูดฝุ่นไอ้พวก handy อย่างนี้หรือว่าจะเป็นพวก iRobot อะไรก็ตามอ่ะ เราต้องมีอีกตัวหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะได้ทำความสะอาดมันอีกทีหนึ่ง
อืม กันละกัน
มันเก็บฝุ่นได้เยอะสุดแล้วมันดูดแรงสุด
ค่ะ
ซึ่งตรงซอกตรงมุมอะไรที่แบบ ต้องการแบบ heavy duty จริงๆอันเนี้ยช่วยได้แต่ไอ้พวกแบบโง่ๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่
ขำ
ขำๆดูดโต๊ะดูดคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยแต่อย่าไปใช้งานหนักใช้งานหนักแล้วมันจะ
ๆใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมันจะพัง
เจ๊งเอาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ปกติเราก็จะไปเคาะๆใช่ไหม
ใช่
เคาะๆเนี่ยฝุ่นมันก็กระจายผมก็
อืม
เอาตัวเนี้ย
อมไปเลยค่ะ
มาดูดมาอีกทีนึง ซึ่งแบบ
เธอต้องเอาท่าไม่ใช่เธอต้องเอาท่าแปลงออกปกติเธอจะอมไปเลย
เฮ้ยมัน ฮะนี่เหรอ
ไอ้ใช่
คืออย่างเงี้ยมันอมไปเลยได้
เนี่ยอมเลย
กูก็เคาะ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 อย่างเงี้ย เฮ้ยมันโอเค
ใครก็ได้ช่วยเอาฝุ่นไปท
ช่วยเอาฝุ่นไปทิ้งตอนนี้มีความคิดที่จะติดกรองน้ำประปาเข้าบ้าน
ี ใครมีอะไรแนะนำมะ
ใครมีอะไรแนะนำไหมอยากติดเพราะว่าเราก็อยากใช้น้ำสะอาดนะคือไม่ได้ต้องการแบบโอ้โหออกมาจากน้ำก๊อกก็ดื่มได้ไม่ต้องแต่ว่าเอาแค่มันสะอาดเพราะรู้สึกว่า
แปรงฟันอะไรเงี้ยเนาะ
แปรงฟันอาบน้ำเนี่ยอยากได้น้ำที่สะอาดไม่ต้องแบบดีมากเอาแค่กรองระดับหนึ่งก็พอใครมียี่ห้อแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้
ล้างตา อยากจะมีอาหารที่ให้สามีทานแล้วมันสุขภาพดีมากขึ้นโดยฝีมือเราเองการล้างผักเราเองล้างหมูเราเอง
ใส่ฟอร์มาลีนไปหน่อยๆในแต่ละวันทำให้ตายผ่อนส่งอะไรอย่างเงี้ยตายไวขึ้น
ซอส เราก็เลยขยันปกติพิมพ์ไม่ขยันเลยค่ะทุกคน
เมียจะได้มรดก แล้วก็นี่กองไว้รกๆอยู่นี้ก่อน
คือถ้าคิดจะทำอ่ะต้องรีบทำเลย feel มันกำลังได้ ช่างใหญ่ช่างไฟใหญ่ค่ะ
เอามา มัวใส่ตั้งนาน
โอ้ยช่างติดโซลาร์เซลล์เหรออ๋อไม่ใช่ติดกิ่งตรงนี้
อ่ะถ้าไฟดูดถีบเลยนะมาเปิดเองมา
<laughs> งั้นฉันเปิดเอง